การเรารายการตลกนะ
ก็ไปหาท่านอาจารย์มาแล้วก็บอกว่าเชิญมาออกรายการก็มาดิคร้าบหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็รับปากมา
อาจารย์กินเบียร์ด้วยเหรอ
ไอ้คนเสิร์ฟอะกิน
ไม่รู้ไอ้นั่นเสิร์ฟอะผมว่าใจไม่ดีดิ
งั้นผมถามเลยดีกว่าเอ่อผมมีเสาไฟอยู่หน้าบ้าน ผมจะย้ายเขามาอยู่กลางบ้านได้ไหมครับ
กลางกระบาลมึงก่อนเลยอันดับแรกโอ้ยกูจะลงกระบาลมึงก่อนมึงจะมีปัญหาอะไรกับเสาไฟฟ้า เสาไฟฟ้ามึงมีอยู่ก็ดีอยู่แล้วมันมีไฟฟ้าใช้มันจะเป็นปัญหาอะไรถ้าไม่พอใจก็ให้การไฟฟ้ามาถอดออกไปโน่นเออจะย้ายเข้าไปทำหาอะไรกลางบ้านบ้านมึงจะไม่มีที่เดินอยู่แล้วเออ
งั้นงั้นไฟผมไม่เอาแล้วครับเอาวันพุธตัดผมได้ไหมครับ
มึงจะตัดวันไหนก็ได้กระบาลมึงหรือเปล่าล่ะใครจะมาวุ่นวายกับกระบาลมึงนั่นหนากระบาลมึงก็มีอยู่แค่นี่มันอยู่ยอมเดียวเนี่ยถ้าไม่มีไปตัดวันพุธมึงก้าวแบตเตอรี่ไถออกไปโจไปไม่โกนโกนหัวแบบกูก็ได้มึงจะไปวุ่นวายอะไรกับหัวกระบาลนักหนา
ครับเดี๋ยวผมแบ่งคำถามให้เพื่อนๆบ้างแล้วกันนะ
เขาเรียกนุ้ยถามไม่มีสาระอันที่ผมถามมันมีประโยชน์คนทั่วไปเลย ชื่อครับพ่อแม่ตั้งมา บางคนบอกอยู่ไปสักพักไม่ดีแล้วเปลี่ยนครับเปลี่ยนแล้วก็ยังไม่ดีก็เปลี่ยนอีกอย่างผมเนี่ยเปลี่ยนมาสองครั้งแล้วผมควรจะเปลี่ยนอีกไหมครับ
มึงควรเลิกโง่ก่อนอันดับแรกว่าจะเปลี่ยนชื่อสรุปมึงดีไม่ดีอยู่ที่สันดานหรืออยู่ที่ชื่อมึงจะเปลี่ยนอีกร้อยชื่อไปสรรหาคนตายจากกูโบหลุมศพไหนมามาเปลี่ยนชื่อมึงให้มันมงคลมันก็ไม่มีทางมงคลเพราะการกระทำมันอยู่ที่ตัวมึงเองสันดานมึงน่ะเปลี่ยนก่อนก่อนเปลี่ยนชื่อ
ไอ้ตั๊กมึงเอามาด่าพวกกูปะเนี่ย
เฮ้ยอาจารย์กำลังสอนอยู่นะ
สอนอยู่สอนอยู่
แล้วก็เอาเดินออกจากบ้านเนี่ยฮะบางคนก็ห้ามเลยเหยียบธรณีประตูเนี่ยมันยังไงฮะ
ประตูบ้านใคร
เอ่อประตูบ้านเราครับ
ประตูบ้านมึงไม่ใช่เหรออ่ะแล้วมึงจะเหยียบไม่ได้เหรอเงินก็เงินมึงบ้านก็บ้านมึงทุกอย่างมึงจ่ายเองไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมึงจะเหยียบไม่ได้ล่ะเออขนาดพื้นบ้านมึงเหยียบบ้านแล้วธรณีประตูมันจะเป็นหอกอะไรมึงจะเหยียบตรงไหนก็เหยียบไปถ้ามึงเหยียบแล้วมึงหาเงินมาใช้หนี้ใช้สินได้ก็คือจบถ้ามึงเหยียบไม่ได้มึงก็เอาหัวน่ะเหยียบแทนแล้วก็ไถหัวออกไปจบ เออ
ได้เหยียบได้
อ๋อที่โบราณเขาเรียกเอาหัวเดินต่างตีนอะไรนะ
เออนั่นแหละ
อ๋อครับ
อาจารย์ครับผมผมอยากรู้ครับว่าอย่างสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่เราเสียไงครับเราก็เอากระดูกไปลอยอังคารสมมติผมผมกินเป็ดกินไก่เงี้ยกระดูกเนี่ยผมไปลอยอังคารได้ไหมครับ
กระดูกเป็ดกระดูกไก่เสียงมึงเป็นอะไรอันดับแรกทำไมต้องเสียงเล็กเสียงน้อยเดี๋ยวกูก็โถนตีปากนะ พูดให้มันเต็มปากเต็มคำไม่ได้เลยไงครับทำไมจะต้องออดอ้อนมึงอยากเหลือกระดูกไว้ไหมกูไม่ต้องลอยอังคารเอามึงไปลอยก่อนอันดับแรกกระดูกมึงเนี่ยเลาะออกเลยตอนนี้ เลาะฟันเลาะปากออกก่อนอันดับแรก
แล้วถ้าจะไม่มีกระโถนเอาจานเลยเอาเอาเอาเลยเฟี้ยงครับ
รองเท้าไหมล่ะ
ถามอะไรบ้างดิเฮ้ย
ถามดิมึงถามมึงดินี่เวนปล่อยให้พวกกูถามแล้วก็โดนด่าอยู่สองสามคนเนี่ย
ไอสัตว์ยังหน้าเหลือขนาดนี้ มึงแค่เสียงยังทักเลยกูเนี่ยแค่หายใจก็ผิดแล้วมั้งเนี่ย
เอาดิ
อาจารย์ครับ การที่เราจะลอยอังคารเนี่ยเวลาเราเผากระดูกพ่อเราเสร็จปั๊บเนี่ยผมเอากระดูกพ่อผมเนี่ยไปลอยอังคารที่สวนสยามเนี่ยได้นะ
แล้วแต่มึงเลยมึงจะลอยที่ไหนก็ได้อ่างหน้าบ้านมึงก็ลอยได้มันก็เป็นแค่เศษกระดูกมึงไม่ต้องไปสนใจอะไรเยอะแยะกระดูกแค่กระดูกมึงจะเอาเก็บมากินก็ได้นะไม่มีใครว่าอะไรเป็นซากศพไปแล้วมึงก็แดกเข้าไปกระดูกหมากระดูกไก่ทุกวันเนี่ยกระดูกอีกกระดูกครอบครัวก็ตัวเองก็กินได้สุดท้ายมันก็ตายกลับไปเหมือนกันหมดเป็นซากเศษดินเดียวกันมึงไม่ต้องไปสนใจมีสติอยู่กับปัจจุบัน
แล้วอย่างเงี้ยบ้านผมอ่ะมันมีเสาอะฮะแต่ไม่ได้อยู่หน้าบ้านอ่ะมันอยู่ในปฏิทินอ่ะ
เสาอะไรอ่ะเสาในวันอาทิตย์ อ๋อเสาร์อาทิตย์ มันไม่เป็นอะไรทั้งนั้นกระโถนสักทีไหมล่ะสักเสาหนึ่งไหมเอออันนี้กูว่าหนักกว่าเสานะเอาไหมล่ะสักทีหนึ่งตีกระบาล
เหมือนเคยดูในโซเชียลว่าเขาจะมาตีปากกู มึงก็ไม่น่าไปขอเสื้อยืดเขา
อาจารย์
รบกวนเขา
แล้วบาปกับบุญมันมีจริงไหมฮะอาจารย์มันมีจริงไหมครับ
มี มึงไปส่องกระจกสิเดี๋ยวมึงก็เห็นบาปเป็นยังไงหน้ามึงเนี่ยส่องกระจกเข้าไปนะตัวบาปดูกระจกอย่างเดียวตื่นเช้ามาดูกลางวันดูเย็นดูนั่นแหละตัวบาปมึงเคยเห็นไว้เดินเข้าไปในกระจกเซลฟี่ก็ได้โทรศัพท์มองเข้าไปแปะหน้าบ้านเลยแปะหน้าห้องน้ำก็ได้นั่นแหละจะได้รู้ไว้ว่านั่นมึงน่ะสันดานบาปที่สุด
ทำไมคำถามนี้ต้องมาตกกับกูด้วยเนี่ย
เออ
ก็นุ้ย
กูบอกแล้วให้มึงให้มึงมึงก็ไม่ถาม
นุ้ยถามไม่มีสาระอันนี้ผมถามแล้วมีสาระเลยคือบ้านผมน่ะขโมยมันเยอะแล้วก็บ้านผมว่ามีเมียกับลูกอยู่ผมอยากจะเอาหมามาเลี้ยงเนี่ยผมควรจะเลี้ยงหมาตัวผู้หรือหมาตัวเมียครับ
เอาถามอาจารย์ อืม
แล้วแต่มึงถ้ามึงตัวผู้หรือตัวเมียมึงจะเลี้ยงก็เลี้ยงมันจะมันจะเป็นอะไรแค่หมาเออแต่เลี้ยงตัวเองให้รอดก่อนนะก่อนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวมึงเลี้ยงตัวเองรอดหรือยังเลี้ยงคนในครอบครัวรอดหรือยังไม่ใช่จะไปเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอะไรให้มันเป็นภาระกับตัวเองมีสติอยู่กับปัจจุบันเอาเงินเอาทองเก็บบ้างดูแลคนในบ้านไม่ต้องไปดูแลหมา
เออนี่
อาจารย์ครับเขาไม่ได้เลี้ยงหมาอย่างเดียวนะตอนนี้เลี้ยงนางเอกลิเกไว้คนครับ
เออนี่สันดานนี่ประพฤตินอกใจผิดศีลเนี่ยมึงเลี้ยงจริงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยกระโถนตีกระบาลทีเนี่ย สารแหน่เรื่องชาวบ้านไม่ใช่เรื่องของมึง เออ
ผมเป็นเพื่อนเขา
เออ
อีกทั้งหนึ่งคำถามครับ อาจารย์ด้วนนานแล้วนะเนี่ย
มันไม่ได้ขาด้วนไอ้เวรมันน่าพับเพียบ
อ๋อ
เออ
หยอกได้ยัง
เนี่ย คำถามไม่ต้องไปสงสัยในตัวเขา
ว่า
สงสัยคำถาม
ว่า ว่าออกรบไปเหยียบกับระเบิดอะไร
อาจารย์ฮะพอดีผมเอ่อทำรายการตลกนะฮะแต่เขาก็ชอบมาคอมเมนต์กันนะครับฮากี่โมงฮากี่โมงอะไรเงี้ยคือพออ่านแล้วแบบมันสะเทือนใจฮากี่โมงอ่ะ
เออแล้วมึงจะฮากี่โมงอ่ะเออสรุปจะฮากี่โมงไหนก็ตอบกูสิ
คือเล่นเลยก็ฮาเลยนะ
เหรอมึงแน่ใจนะ
ครับ
แน่ใจนะมึงฮาจริงเออเออมึงชัวร์นะมึงฮาจริง เออ เอามึงก็ต้องกลับมาแก้ไขที่ตัวเองมึงจะไปแก้ไขคนทางบ้านได้ไงทางบ้านเขาพูดมามึงก็ต้องรับ feedback ไว้มึงก็ต้องกลับมาแก้ไขที่สันดานตัวเองมึงจะไปโทษเขาได้ไงว่าฮากี่โมงฮากี่โมงท่านในเมื่อเขาพูดมาแสดงว่ามันอาจจะมีส่วนจริงมึงก็แก้ไขที่การกระทำของตัวมึงเองมึงต้องมีหลักเหตุหลักผลถ้าเขาชี้มามึงจะไปเถียงเขาไม่ได้ถ้าแสดงว่าเขาเห็นจริงสรุปฮากี่โมงตอบกูก่อน มึงตอบกูสิมึงตอบคนทางบ้านไม่ได้กูถามมึงต้องตอบกูให้ได้สรุปกี่โมง
ก็ตอบเองเลย
คือมันเป็นไงบางมุกมันก็โอเคสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าบอกฮากี่โมงเราตอบไม่ได้จริงๆมันฮาเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ไปอะครับ
ฮาเป็นเปอร์เซ็นต์คือแล้วแต่เปอร์เซ็นต์มึงใช่ไหม
ใช่
เออนั่นก็แล้วแต่มึงแล้วเอาตัวรอดเอาเองแล้วกันนะถ้าเขาถามมาว่ากี่โมงมึงก็ตอบไปตามเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ
ที่ อ่า
แล้วแต่มึงเลย
ตอนนี้คำถามนึงคือผมประสบ เห็นมากับตัวเลยแต่ตอนนี้ปิดข่าวอยู่ไม่อยากบอกใครด้วยคือผมอะไปรับงานมาแล้วก็ไปเล่นตลกคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเล่นปุ๊บมันฮาแล้วคนดูตายไปสามคนเงี้ยผมบาปไหมฮะ
อันนี้ไม่ได้บาปนะอันนี้เรียกปัญญาอ่อน เออเนี่ยปัญญาอ่อนมึงว่าเนี่ยฮากี่โมงกูถามแค่เนี้ย ตอบกูหน่อย กูอยากรู้แค่นี้เลยตอบกูหน่อยกูถามแบบเดียวกับทางบ้านแล้วเนี่ย
ถามแทนคนทางบ้านเลยไอ้แจ๊ดอากี่โมง
เราต้องทำแบบไหนคนถึงจะถูกใจ
หรือว่าเราปล่อยไปไม่ต้องไปอ่านคอมเมนต์อะไรเขาซะ
หรือว่าเราควรจะเปลี่ยนเป็นรายการอาหารอะไรพวกนี้ไหมฮะ
มึงทำได้ไหมล่ะมีปัญญาไหมล่ะ
อ๋อมีครับมี
ไม่ใช่ปัญญาที่เราปัญญาพวกมึงเองเนี่ยมึงมีความสามารถไหมมึงก็พากูจะลากกูเข้าไปด้วยเนี่ยนะกูมาครั้งแรกมึงก็จะลากกูล่วงซะแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวทีนี้เรามาถามแบบว่าให้อาจารย์ได้ตอบบางคนแบบว่าสงสัยอย่างตัวผมเองก็สงสัย
จริงจังไปเลยนะ
เคยประกาศว่าจะบวชทีหนึ่งตอนนี้อาจารย์ตกลงยังยังจะยึดการบวชอีกไหม
ใช่ใช่ปีหน้าประมาณปลายปีช่วงประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาหกแปด
ที่ไหนครับอาจารย์
วัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานี
อ๋อ
ไปอยู่กับหลวงพ่ออินถวาย
ทำไม
กี่พรรษาอาจารย์ครับ
ก็บวชยาวบวชยาวคือตามเหตุตามปัจจัย
แล้วแต่ว่าไม่จะไม่มีเลิกศึกคือ
ใช่ไม่มีกำหนดใช่ใช่
เมื่อถ้าบวชปุ๊บอาจารย์ก็ไม่สามารถ
ใช่ต้องยุติการไลฟ์สดไป
แล้วอาจารย์มีตัวตายตัวแทนไหมฮะ
ไม่น่ามีตัวตายตัวแทนมึงไปเป็นแทนกูไหมล่ะ สภาพมึงน่าจะได้อยู่นะกูเห็นมึงเรียนแบบกูได้อยู่แล้ว
กูกลัวจะมายาวเลยห้ากี่โมงกูกี่โมงจะห้ากี่โมงนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าสมมติล่ะถ้าวันนี้อาจารย์มานั่งตรงนี้และไอ้แจ๊คไปนั่งตรงนู้นได้ไหม
ให้อาจารย์ถามเองเหรอ
ใช่สมมติคุณเป็นอาจารย์เอ่ออาจารย์วายคู่แข่งอาจารย์เบียร์
แล้วอาจารย์ถามไป
คุณมีอะไรถามอาจารย์วายไหม
ถามได้แบบสบายๆใช่ไหม
ได้เลยฮะ
ถามเรื่องลึกๆก็ได้ใช่ไหม
ได้เลยครับอาจารย์
ยังไงคุณยังไงล่ะ
มึงมึงว่ามึงเล่นตลกมึงจะตลกกี่โมงอะตอบกูหน่อย
ก็แล้วแต่คนเขาแหละคนก็เปิดใจมันก็ฮาแล้วก็ฮาตอนนั้นแหละเออแต่คนฮาก็เยอะแยะคนไม่ฮาก็มีอคติหรือเปล่านี่ก็แล้วแต่เขา
มึงจะตอบแค่นี้เลย
เอาตอบแค่นี้ให้ตอบแค่ไหนล่ะ มันก็มีอยู่แค่นี้คนมันคิดได้แค่นี้ก็ตอบได้แค่นี้แหละ
มึงมีเหตุผลขยายความได้มากกว่านี้ไหม
ขยายเลยไม่มีแว่นจะขยายได้ไง มีกระโอ้กูไม่มีกระโถนด้วยป่ะ
กูให้ยืมกูให้ยืมมากูให้ยืม
อาจารย์
เอาเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าจะบวชปีหน้าของอาจารย์เนี่ยมีแห่มีงานมีจัดงานอะไรไหมฮะ
ไม่มีไม่มีโดยปกติการบวชวัดป่าก็จะบวชตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าก็คือจะสงบเงียบไปเลยก็คือถึงเวลาเป็นผ้าขาวไปอยู่ก่อนล่วงหน้างานบวชหนึ่งเดือน
อ๋อ
แล้วก็เพื่อเตรียมตัวอยู่วัดป่าก็จะฝึกในการไม่มีไฟฟ้าใช้
อาจารย์และอะไรที่ให้อาจารย์ตัดสินใจทั้งๆที่ตอนนี้คนกำลังชื่นชอบทำไมถึงตัดสินใจบวช
คือนับจากวันแรกที่อาจารย์ปฏิบัติธรรมมาเนี่ยแล้วพอจะมีปัญญาพอจะเห็นตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าได้บ้างเนี่ยก็ตัดสินใจไปบวชตั้งแต่ครั้งแรกแล้วอย่างที่เคยเล่าให้ฟังหลังจากนั้นอีกประมาณไปอยู่วัดป่านาคำน้อยมาเจ็ดวันเป็นผ้าขาวแล้วเราก็กลับมาเคลียร์ทางโลกเพราะว่าเรายังเป็นหนี้สินอยู่มันมีความกังวลแล้วก็เลยกลับมาปฏิบัติในฐานะฆราวาสแต่หลังมาเราก็เลยตั้งเกณฑ์เอาไว้ว่าประมาณสามปีเราจะเคลียร์หนี้สินทุกอย่างจบพอเวลาเราเคลียร์จบก็คือประมาณปีหน้าก็เหลืออีกปีสุดท้ายเราทำมาแล้วสองปีก็เหลืออีกปีหนึ่งซึ่งเรามีความแน่วแน่อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องบวชเพราะว่ามันเป็นหนทางเดียวในการพ้นทุกข์ที่มันจะไม่ต้องมาขวนขวายกับกิจการงานทางโลก ไม่ต้องมาวุ่นวายคนเยอะ
อะไรคือจุดเปลี่ยนเพราะที่ผมเห็นในรูปอาจารย์อะ
หล่อนะ
ซิกแพค
ใช่รอ
หล่ออะไรถึงมันมันเป็นจุดหักเหอาจารย์ครับ
ความตาย มันมันป่วยเป็นโควิดไข้สี่สิบองศาช่วงที่เขากำลังตายกันเยอะๆนะมันเป็นช่วงนั้นแล้วเรารู้สึกว่าอะไรที่เราเคยเชื่อมาความศรัทธามาเราเคยเป็นหมอดูเป็นร่างทรงมาเนาะอะไรที่เราเคยเชื่อพวกนี้มันช่วยอะไรเราไม่ได้เลยในขณะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องกลับมาที่ธรรมะพุทธเจ้าแล้วตามหลักสัจจะความจริงแล้วเราต้องเร่งความเพียรแล้วเพราะในขณะนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าความตายมีตรงหน้าแล้วเราไม่สามารถมีสติสัมปชัญญะที่จะแก้ไขแบบทำให้เรามีสติอยู่กับตัวในขณะนั้นได้เลยแต่หลังมาเราก็เร่งทำความเพียรนับจากวันที่ออกจากโรงพยาบาลตั้งแต่ในโรงพยาบาลเลยก็เดินจงกรมนั่งสมาธิแล้วก็ศึกษามาอีกประมาณ สองสาม ปี
และแรกๆฮะอาจารย์เวลามีคอมเมนต์เข้ามากับคำถามนู่นนี่นั่นทำให้อาจารย์รู้สึกเอ้ยทำไมถามกูอย่างนี้ทำไมกูต้องตอบอะไรอย่างนี้
ไม่ไม่ตกใจเลยก็ด่าเลยเต็มที่เลยใช่นะแต่วันแรกที่ไลฟ์สดเนี่ยมันก็ตอนช่วงแรกๆมันยังไม่ค่อยมีคนถามแต่หลังมามันเริ่มถามเยอะมันเริ่มป่วนเยอะแรกๆเราก็พูดจาปกติเนี่ยอ่อนหวานนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มสักพักคนเริ่มกวนประสาทกูก็ด่ามันเละเลยทีนี้ แต่ปรากฏตอนแรกๆเนี่ยพูดนิ่มๆเนี่ยคนสี่สิบคนห้าสิบคนพอเวลาเริ่มด่านี่ไป สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น คนไลฟ์สด
คงจะเป็นไอ้นี่แน่ๆเลยแรกๆที่ทำให้อาจารย์โมโหไอ้งูเขียวสีอะไร
เอออะไรประมาณนั้นมันมีมาตั้งแต่แรกเลยงูเขียวสีอะไรเนี่ยมีมาตั้งแต่แรกไม่รู้ก็ถามปัญญาอ่อนอะไรนะ
เอาวันนี้เดี๋ยวเราจะโมทนาสาธุกับอาจารย์ด้วยที่อาจารย์จะไปบวชนะครับแต่ก่อนจะไปวันนี้รายการของเราเนี่ยมันอาจจะเป็นตลกบางทีก็ไร้สาระแต่ก็อยากจะทำให้ทุกๆคนเนี่ยมีรอยยิ้มกับสังคมที่กำลังเครียดกันอยู่ตอนนี้อยากให้อาจารย์บอกหน่อยว่ารายการของเราอ่ะควรจะฮากี่โมง
ดีดีดี
บอกไปแล้วเขาเล่นกันไปก็ฮาตอนไหนก็ฮาไปฮากี่โมง บอกไปแล้วเขาเล่นกันไปก็ฮาตอนไหนก็ฮาไปอะไรเงี้ยอาจารย์ช่วยพูดหน่อยปุ๊บผมอธิบายกันมาหมดแล้ว
ได้
อาจารย์ช่วยหน่อยนะครับเนี่ยเขาถามมาแล้วฮากี่โมงอาจารย์ตอบไปหน่อยครับ
พวกมึงก็เมตตาสงสารมันเถอะมันทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวมึงก็ตลกตลกขำๆให้มันหน่อยมึงไม่ขำก็ขำไปเถอะแล้วแต่มึงเถอะขำได้ก็ขำขำไม่ได้เคลี้ยงทิ้งไปโทรศัพท์บ้านมึงเนี่ยโทรศัพท์ทิ้งไปอย่างเดียวมึงตลกกี่โมงก็แล้วแต่มึงเถอะมึงไปเลือกเอาถึงเวลามึงก็ feedback มันกลับมามึงก็พิมพ์มาเยอะๆเดี๋ยวมันก็จะได้แก้ไขสันดานตัวเองได้พิมพ์มาเยอะๆว่ากี่โมงเออเดี๋ยวมันก็คงจะตอบให้มึงสักวันหนึ่งแหละง่ายๆเมตตาสงสารความเมตตาค้ำจุนโลกมึงก็เมตตาสงสารมันหน่อยแต่ละคนก็ต้องทำมาหาเงินเออเลี้ยงดูเมียในบ้านมันบ้างเมียนอกบ้านมันบ้างเมียที่มันเก็บไว้บ้างอะนะมึงก็สงสารมันหน่อยก็แล้วกันกูขอร้อง
ใครก็ได้ช่วยเขาหยุดที